ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะทำหมกหน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้สดที่กบซื้อมาจากร้านลาวนะคะ กบก็จะหมกหน่อไม้ใส่หูหมูที่กบต้มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ต้มมันก็ค่อนข้างที่จะเหนียวเนาะ อันนี้ก็คือเครื่องแกงที่กบโขลกตามมาไว้นะคะ มี ตะไคร้หอมแดงพริกนะคะ อันนี้ก็ข้าวเบียร์นะคะ ข้าวเบียร์หรือข้าวเบือกบต้องขออภัยนะคะ กบอาจจะพูดไม่ถูกนะคะ เป็นข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วก็ตำนะคะ ผักชีลาว ใบแมงลักนะคะ เกือบเสียแล้ว แล้วก็ต้นหอมนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีปลาร้า คนอนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้กบก็นึ่งข้าวเหนียว รอกินข้าวแล้วค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ กบได้ทำการเปิดเตานะคะ กบอยากให้หน่อไม้ของกบ ร้อนนะคะ เอาใหม่ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตอนนี้กบก็เปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ กบก็จะใส่ข้าวเบือลงไปนะคะ ไปละลายกับ น้ำนี่เลย ทำไม่ยากนะคะ เพราะว่ากบได้ทำการต้มทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ผมก็ใส่ เครื่องแกงของกบลงไปเลย หูหมูของกบอาจจะมีข่ากับตะไคร้นิดนึงไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงกันเลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆท่านไหนไม่ใส่ก็ข้ามได้เลย คนอ น้ำปลาร้า ทำง่ายๆ กระทะของกบหมุนนะคะ ตอนนี้ให้ตากล้องช่วยจับกระทะ <laughs> เพราะว่า กบใช้สองมือนะคะ โอเค เดี๋ยวกบจะปิดนะคะ ให้ เนื้อ แล้วเครื่องปรุงเข้ากันดีนะคะ ปิดฝาก่อนค่ะมาเจอกันค่ะ ชูบ กบแอบชิมแล้วนะคะเพื่อนๆเผ็ดมากๆ วันนี้กบ จะต้อง แสบท้องอีกแล้วนะคะ กบลืมตัว กบใส่พริกเยอะ โอเค ทุกอย่างสุกแล้วนะคะเพราะว่าหน่อไม้กบก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนหูหมูก็สุกแล้วนะคะกบก็จะใส่ผักชีลาว ใส่ผักลงไปเลยนะคะที่เรามาช่วยเร็วมาจับหูหม้อให้หน่อย เพราะว่าหม้อเขาแบบ หมุนนะคะ โอเคเรามา คลุกนะคะ วันนี้หมกหน่อไม้นะคะหมกหน่อไม้ในกระหม้อกระทะ หอมแล้วค่ะเพื่อนๆ หมกหน่อไม้ในหม้อกระทะของเรานะคะหมกหน่อไม้ใส่ หูหมู กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะตอนนี้ที่ได้ยินเสียงไอเนี่ยก็คือหม้อนะคะหม้อข้าวเหนียวของกบ น่ากินมากนะคะ เพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันกับกบค่ะวันนี้อร่อยอีกแล้วนะคะเพื่อนๆอร่อยอีกแล้วค่ะ แต่อร่อยวันนี้อาจจะต้อง ไม่ต้องกินอาหารรสเผ็ดอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ <laughs> เพราะวันนี้กบใส่พริกเยอะเลยค่ะ5 เม็ด ปกติไม่เยอะนะ แต่วันนี้นะ ไม่มีสติเลย <laughs> ใส่พริกเยอะเกินไป นี่พอละ กบจะไม่ให้ผักเขาสุกมาก กบก็จะปิดเตา ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะกบชอบหน่อไม้ที่เป็นแบบนี้เพื่อนๆชิ้นใหญ่ๆกบชอบ ชิ้นใหญ่ๆอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆร้อนๆเลยค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันกับกบนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวของกบนะคะกำลังร้อนๆเหมือนกันค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะมื้อนี้ โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะกบรักเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ อู้ยมาค่ะมาค่ะ